สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มาส่งสินค้าเหมือนเดิมครับ ต่อจากเครื่องหยอดข้าวโพดครับ นี่ครับ ก็ ส่งผานพวนนะครับ เข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับ ผานพวน ใส่รถไถนาเดินตามเข้าร่องมันร่องอ้อย นี่ครับสองขานะครับสองขา ผานพวนนะครับ หน้ากว้าง อยู่ที่90เซนนะครับ ขาก็สามารถเลื่อนปรับขยับได้ครับตัวนี้ นี่นะครับ ความสูงจากพื้นนะครับ ประมาณ60เซนได้นะครับ60เซนนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่90เซนนะครับเลื่อนปรับขยับได้ แล้วก็ส่งล้อเหล็กนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ เข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับล้อเหล็กตัวนี้ วงล้อ25นิ้วนะครับเล็บล้อ3นิ้วครับ ขาด้านในสามารถเลื่อนปรับขยับได้นะครับนี่ครับ แล้วก็ผาน5ขานะครับนี่ผาน5ขา5ขาก็ ความสูงเท่ากันนะครับ ประมาณ60เซนแล้วก็ หน้ากว้างก็อยู่ที่90เซนนะครับ เป็นรูปทรงตัว A นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตัวนั้นด้วยนะครับ ส่งลูกค้านะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ ราคาผานอยู่ที่2ขา5ขา3,900นะครับล้อเหล็ก 3,900 บาทนะครับ อย่าเพิ่งเอาเข้าไปวัดเดี๋ยวถ่ายรูปกัน นะครับ ก็ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ 3,900 ลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ